กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับ ผมเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับตอนนี้จะไม่ชื่อช่องทาคิยาโอะแล้วนะทาคิยาโอะจะเป็นในนามในตัว Game เท่านั้นนะครับ ชื่อช่องผมมีชื่อใหม่ว่า TowPoomBa นะ ตรงนี้ติดแมวด้วย แมวพี่สาวครับ และช่วงนี้กิจกรรมที่บ้านเยอะครับ ต้องพี่กลับมาอยู่บ้านต้องขนของช่วยพี่ขนของทำบ้านใหม่เนาะ อาจจะอัปโหลดช้าทุกอย่างช้าไปนิดนึงนะครับ หลายๆช่องเขาอาจจะทำไปก่อนหน้านี้นะครับ ไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากิจกรรมดอกไม้ไฟครับผม นี่ครับ การที่จะแลกเจ้า Mitsui Advance ที่เป็นกิจกรรมล่าสุดเนี่ย ต้องใช้ไข่ทั้งหมดในรอบแรกนะครับ150ใบ รอบที่2 90ใบรวมเป็นทั้งหมด240นะครับ ของรางวัลนี้เลย กล่องแรกรอบแรกเราจะได้บัตรอัปเกรดของสวรรค์มานะครับ ส่วนรอบที่2จะได้ตัวลักษณะแสงแห่งความหวังมานะ แต่เหมือนทีมงานเขา ไม่ได้แปล เอามาลวกๆเนี้ยแค่บวก 5% เนี่ย แต่ตัวเนี้ยถ้าใคร มีงบพอที่จะอัพหรือว่ามีของพอที่จะอัพให้เป็นเวล5ได้เลยในทีเดียวเนี่ย แนะนำครับเปิดให้ครบแล้วเก็บไปเลยแต่ถ้าใครยังไม่พร้อมเอาไว้ที่หลังก็ได้ครับน่าจะมี ตามมาทีหลังอีกรอบหนึ่งนะ เขาคงไม่ให้รอบนี้รอบเดียวหรอก ถ้าใครยังไม่พร้อมที่จะอัพให้เต็มเวล5ผมมองว่ามันยังไม่คุ้มที่จะ เอามาใช้ครับ ตัวนี้ ได้รับเอฟเฟกต์คือตระกูลพวกที่มีสาย ulti อย่าง ฟูจิมะเนี่ย ทั้งฟูจิมะหรือพวกมิสอิพวกนี้ที่มันมีสาย ulti เอามาใช้น่าจะคุ้ม เพราะว่าการที่เราจะได้ตัว ulti มันจะได้ เร็วกว่าคนอื่นเขาแล้วมีระยะเวลานาน กว่าคนอื่นเขา ส่วนไข่ได้มายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันมา นี่ครับผมถ้าใครอยากเหมาวันแรกนะรีบๆเล่นเลย นี่เลยครับซื้อเหรียญตั้งไข่เลยแต่ไม่ใช่เหมาหมด150นะแต่เย็นๆนะถ้ามาวันแรกนะครับ มาวันแรกแนะนำเข้าไป สินค้าขายดีก่อน นี่เลยครับ โอ้ยโทษครับ ราคาจำกัดเวลาสิ ราคาจำกัดเวลาตัวนี้เลย แลกก่อนเลยครับ600เพชร ตัวนี้เลยครับผม600เพชร ได้10แล้วก็10อันที่จะแลกได้ต่อวันตัวนี้ใช้คูปอง20 10ใบเท่าเฉลี่ยได้200เนาะเท่ากับเราจะมีทั้งหมด20บวกกับ Event ครับ Event รายวัน เนี่ยครับ วันแรกก็ได้มา2ถ้าไม่ซีเรียสก็ไม่ต้องนับก็ได้อ่ะอันนี้ตัดไปเลย ถ้าใครจะได้ตัวนี้อย่างน้อยต้องเติมถูกไหมพอต้องเติมปุ๊บเติมเงินสะสมนี่ไงเติม550คูปองนะครับ จะได้ไปอีก5รวมเป็นทั้งหมด25นะ2เศษ2ตัดออกไปก่อน ก็จะเหลือทั้งหมด125อันนะตัวไข่นะครับ ถ้าใครตามไม่ทันเดี๋ยวผมจะทำเป็นภาพแล้วแปะลงในเพจให้นะ ทั้งหมดตอนนี้เราแลกไข่600เพชร10อัน แลกไข่200คูปอง10อัน บวกกับเติมเงินสะสมอีก5อันเป็น25อันนะครับ เหลืออีก125อันใช้คูปอง 3,750 ใบซื้อเลย แต่อย่างผมยังไม่ได้ซื้อผมทยอย ที่จะเก็บ ไข่สะสมไปเรื่อยๆบวกกับเก็บของไปเรื่อยๆเพราะผมยังของยังไม่พอที่จะอัพพรสวรรค์ให้มันเต็ม เพราะผมไม่ได้สายที่แบบเติมเยอะไง พอมีโอกาสก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนเรา มาดูกันต่อนะครับ ถ้าเกิดใครเหมือนผมที่แบบไม่พร้อมที่จะวันแรก จะได้ตัวนี้มาเลย ก็เก็บไปเรื่อยๆครับ ผมจะใช้เน้นใช้ เนี่ยครับเหมือนเดิม นะครับ นะคะจำกัดเวลา ผมจะเก็บเงี้ย10วัน ทยอยใช้ไปทยอยซื้อไป10วัน10วันวันละ600เพชร10วันก็ 6,000 เพชรใช้ 6,000 เพชรนะครับ แล้วก็ตัวนี้10วันก็เท่ากับ 2,000 ใบ วันละ20 10วัน200เท่ากับเราใช้ 2,000 คูปอง 2,000 ใบแล้วก็ 6,000 เพชร ในการได้ไข่มา200ลูก ส่วนอีก40ที่เหลือ40ใบที่เหลือเราก็ไปซื้อก็ต้องไปซื้อตรงนี้ครับถ้ามันยังมีขายนะผมคิดว่ามันทันนะ30เฉลี่ยไป30ใบละ30กี่ใบล่ะ ต้องซื้อกี่ใบต้องซื้อไข่กี่ใบ40ใช่ไหม เท่ากับเราใช้คูปองเพิ่มอีก 1,200 ใบ สำหรับคนไม่รีบนะครับมีโอกาสได้สูงไม่ได้มันไม่ได้ได้ยากอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีงบจริงๆคุณอยากเก็บสะสมอย่างอื่นไปเรื่อยๆก็ วงล้อครับผม เดี๋ยวน่าจะมีเข้ามาแน่ๆ คิตตันในตำนานถ้าใครมีก็เตรียมตัวแรกไว้ได้ครับผมมีอยู่ลูกหนึ่ง ก็ เนี่ยครับเดี๋ยวผมก็ จะรอดูว่ามันจะมีเข้ามาไหมถ้ามันมีเข้ามาก็อาจจะเก็บไว้ใช้ก็ได้ หรืออาจจะเก็บไว้แลกตัวอื่นก็ได้ที่ผมยังไม่มีเนาะ ผมก็ยังไม่ได้มีครบทุกตัวนะครับ เอาละ ส่วน ตัวร่างสอง เรื่องของพรสวรรค์ ในการอัปเกรดทั้งหมดนะครับ เราจะใช้ใบฝึกซ้อมตัวเนี้ย 1,430 ใบ แล้วก็บัตรฝึกตัวเนี้ย118 ใบ118 ใบ แลกได้วันละ10ถูกไหม แลกได้วันละ10เฉลี่ยเนี่ย150ใช้ตัวบัตรตรงเนี้ยซื้อมา150ต่อวัน ตรงนี้เขาเรียกว่าเศษบัตรฝึกเนาะเศษบัตรฝึกใช้ทั้งหมดเท่าไหร่ เราจะใช้ทั้งหมด 1,770 ใบครับตัวนี้ ของผมเห็นไหมของผมก็ยังมีจำนวนขนาดแรกแล้วนะยังมี41ทั้งที่มันต้องใช้118ผมก็ไม่คิดว่าผมไม่จำเป็นต้อง ไปเสียแบบรวดเดียวในวันแรก ของผมก็ยังไม่พร้อมหลายๆอย่างผมก็ยังไม่พร้อมถ้าใครเป็นผมทำแบบวิธีผมก็ได้นะครับ
I won't lose. I
ส่วนตัวผมก็ใส่ SD ของผมอยู่แล้วด้วยแต่ผมไม่รีบ ก็เวลากว่าจะผมได้อะมันก็อาจจะ ไปในจุดที่แบบผมเอาไปเล่นแล้วเขารู้ทางตบไง ข้อเสียตรงนั้นถ้าใครได้วันแรกๆข้อได้เปรียบคือเขาก็ยังจับทางตบไม่ได้เท่านั้นเอง โอเคนะครับสำหรับข้อมูลเบื้องต้น ของ Mitsui Advance นะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับส่วนรายละเอียดที่ผมได้อธิบายไปถ้าใครฟังไม่ทันเดี๋ยวผมจะแปะรูปลงในเพจผมไว้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องใหม่ๆช่องนี้ด้วยนะครับผม ไว้โอกาสหน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ